เออ เมืองครับ
ทำนี่กับพ่อเรา ตามมันเลย
มาครับมา กินข้าวป่าน้ำกันบาดอ่ะ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลูกอีสานพาลุยครับพาพี่น้องมาหาปลาข่อนครับ เดี๋ยวนี้มันนั่นหนาหนาวแล้วครับเกี่ยวของเราแล้วกัน หาปลาข่อนแล้วครับบาดอ่ะ กำลังงุ้มหาอยู่ครับเนี่ย น้ำมันบ่ขอนนี่ดีครับพี่น้อง พี่ใหญ่กำลังหาอยู่ครับบัง หลายครับ ทางนี้ กำลังสาปลาครับพี่น้อง นี่แหละว่าชีวิตบ้านเฮานะ หาปลาข่อน นี่ก็จะไปหาต่อกันครับอยู่หม่องนี้ให้เพิ่นสาครับ ปลากะพ่อได้เก็บอยู่ครับ เอาหาหม่องแกอื่นต่อกันครับบัดน่ะ อันนี้คือที่นั่นได้บกครับเนี่ย มาพอแกหนึ่งครับ จักสิมีปลายังบุเนี่ย โอ้ปลาข่อนน้อยครับ นี่นะครับปลาข่อน นั่นนี่ตัวนึงอ่ะ ปลาตัวหลายตัวครับพี่น้อง นี่แหละปลาข่อน ครับ ปลาเข็งหน่อย นั่นนั่น เอาแกน้อยๆมีปลาวะ บ่ครับ แกน้อยๆว่ากับปลาหลายแน่อยู่ โอ้ยนี่โอ้ยนี่มันไปแล้ว เบิ่งครับบน ไปแล้วครับเบิ่ง
อยู่วัดล่ะอยู่วัด มามามา
เบิ่งครับ โอ้ ไอตัวเท้าอยู่ครับ
ได้หลาย มันสิมีอยู่มันก็สิไปพุ่นละข่อยคิดว่ามันก็ไปพุ่นละ เขาก็ไปบักโคกคือบักนี่คือบ่ไปนำบัก ที่ โอ้ยนี่ยังว่าเขาพ่อบักกินพ่อบ่ปลา
นั่นน่ะนี่ ลองกันนะ อ่ะก็พอได้ต้มอยู่ครับแกนี่ ไปหาแกมาอีกคนครับแกนี่ก็ได้พ่อ หลายโตเติบอยู่ ยังไงกำลังหาไปทางบุญครับ อันนี้ที่ต้มปลาแหละครับพี่น้อง กินข้าวปลาครับพี่น้อง อันนี้ก็ฝานมะฮุงครับ
อยู่วัดล่ะอยู่วัด มามามา
อันนี้ครับเดือดแล้วครับเนี่ย
ปลาน้อยนี่ก็ว่า ปวดนี่นะ
โอ้
แซ่บ สุดยอด สุดยอดเลยสองนิ้วเลย
โอ้มาได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้ว
โอ้ปลาคอใหญ่
นะครับนี่ <laughs> หาปลาครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวปลา
เครื่องมือครับ <laughs> ได้ปลาขอนเอายังดีที่ได้ครับ
ปลาขอน มาหากินข้าวทงข้าวปลา
อยู่วัดล่ะอยู่วัด
มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
มามามา
มาครับบาทเนี่ยเลี้ยวมาแล้ว ตัวอย่างตัวแนวครับมันนะกินข้าวปลาน้ำกัน มาครับมากินข้าวปลาน้ำกันบาทอ่ะ ต้มปลาข้าวน้อยครับ ดอกแค่ตรง
ว่าแม่น ยันสิตายมันคนละยัน
อยู่
การเลยบ่น่าเล่นตามใจ บ่เป็นจังซี่บ่เป็นแนวเล่น บ่ไว้ใจ
อีหลีเด้ค่ะมันคนนิสัยเป็นนี่เฮ็ดหยังก็บ่ไว้ใจเด้
ถ้าคนเป็นจังซี่ก็บ่ไว้ใจให้แล้วก็บ่ไว้ใจ เล่นก็เล่นคนบ้านเดียวกันเนาะ
เขาหล่อใส่เงินซื้อดอกมึง เพิ่นหล่อใส่เงินกัน
โอ้แซ่บหลายครับพี่น้องมาคลิปนี้ได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ